คุณผู้ชมจะพาไปดูเทศกาลนี้นะคะ อยากจะ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันชื่นชมสำหรับเทศกาลร่มบ่อสร้าง และหัตถกรรมสันกำแพงครั้งที่ 39 ที่เชียงใหม่นะคะ เมื่อค่ำวานนี้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็มีการนำชมขบวนรถแม่หญิงขี่รถถีบกลางจ้องเนี่ยได้ไหมอะนะคะแล้วก็เปิดงานคุณผู้ชมนี่แม้บรรยากาศเปิดงานกันนะคะเขาเปิดงานที่หมู่บ้านบ่อสร้าง หมู่ที่ 3 ตำบลต้นเป่าอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ นายสุรพลเกียรติชัยยากรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีเปิดงานเทศกาลร่มบ่อสร้าง และหัตถกรรมสันกำแพงครั้งที่ 39 แล้วก็งานมหจันทร์ล้านนาเมืองกระดาษสาบ้านต้นเป่าครั้งที่ 18 ประจำปีนี้ค่ะเขาจัดกันช่วงวันที่ 19 ถึง 21 มกราคมนี้นะคะ ที่หมู่บ้านบ่อสร้างและหมู่บ้านต้นเป่าบรรยากาศนี้งดงาม สดชื่นสวยงามมาก แล้วก็ ผู้ที่ร่วมงานนะคะก็จะมีทั้งนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม มีนายวีรพงศ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นางศศิธรสุวรรณมณี หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม นายสถาพรเที่ยงธรรมผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม นายพิญโยพัวศรีพันธ์นายอำเภอสันกำแพง ร้อยตรีวิโรจน์โชธนาภิรักษ์นายกเทศมนตรีเมืองต้นเป่า ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนธรรมจังหวัดภาคเหนือ หัวหน้าส่วนราชการ เครือข่ายทางวัฒนธรรม สื่อมวลชนและก็นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติจำนวนมากเข้าร่วมงานนะคุณผู้ชมดูสิบรรยากาศเนี่ยงดงามมากนะคะ ที่เขามาจัดแสดงมาโชว์กัน ซึ่งกิจกรรมภายในงานนะคะ มีทั้งขบวนรถและริ้วขบวนประดับร่ม กิจกรรมสานสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องไทยแลนด์อินโดนีเซีย ขบวนเยาวชนสืบสานวัฒนธรรม ขี่รถถีบกลางจ้องเนี่ยต้องออกเสียงแบบเหนือนะ แล้วก็ยังมีขบวนรถแม่หญิงขี่รถถีบกลางจ้อง กิจกรรมเพ้นร่มยักษ์และกิจกรรมเพ้นร่มล้านนา และร่มนานาชาติ 1,000 คัน การวาดร่ม เหลาโครงร่ม แล้วก็อยากให้ไปดูนะคะ ชมขบวนร่มนานาชาติ อาทิจีน เกาหลี อินโดนีเซีย ไทย ปากีสถาน อเมริกา และก็นานาชาติ แล้วก็ยังมีการ ให้ชมการแสดงทางศิลปวัฒนธรรม การแสดงวัฒนธรรมล้านนา กิจกรรมเยอะแยะมากมายคุณผู้ชม มีถนนศิลปะสู่ชุมชน กาดมั่วคนเมือง การตกแต่งซุ้มถ่ายรูป การประกวดภาพถ่าย และนิทรรศการภาพถ่ายขาวดำ กิจกรรมนำเที่ยวชุมชน ที่สำคัญมีการประกวดธิดาร่มบ่อสร้าง การประกวดหนูน้อยร่มงาม การประกวดแม่เฮือนงามกระดาษสา แล้วก็การจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมเป็นต้นเยอะมาก
นี่ค่ะ จะเป็นประกวดธิดาร่มบ่อสร้างไหมคะเราสองคน ไปนั่งอยู่บนรถไร่ลำ
แต่งได้ใช่ไหม
สวยนะคะน่าสวยด้วยค่ะ
สวยเนี่ยคือขบวนแห่ต่างๆนะคะ ก็งดงามนี่ยิ้มหวาน่นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี ไง
อ่อนช้อยงดงามนะ นี่เห็นไหมบรรยากาศ
ด้านนายสุรพลเกียรติชัยากรค่ะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมเองโดยนโยบายของนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมุ่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะด้านเทศกาลประเพณี festival
และประเทศในกระทรวง
ด้านท่องเที่ยวเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล
ขอ
และเป้าหมายของกระทรวงวัฒนธรรม
ท่านที่ได้จัดงานในครั้งนี้ร่วมกันร่วมใจประสบความสำเร็จ
ในการส่งเสริมคุณค่ามูลค่าเทศกาลประเพณีของชาติและเทศกาลอื่นๆด้านวัฒนธรรมเพื่อให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก
และกระผมขอขอบคุณหน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วน
สร้างงานสร้างรายได้สู่ชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประชาชนนะคะให้กับประเทศชาติไทยในเวทีนานาชาติค่ะ
ประกอบด้วยเทศบาล เมืองต้นเปา และอโศกจังหวัดเชียงใหม่ การร่มบ่อสร้างและหัตถกรรม สันกำแพงครั้งที่ 39 จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับคัดเลือกให้เป็นเทศกาลประเพณีเพื่อยกระดับไปสู่ระดับชาติและนานาชาติของจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 กับผมหวังไว้อย่างยิ่งว่าการยกระดับ เทศกาลร่มบ่อสร้างและหัตถกรรมสันกำแพงครั้งที่ 39 และงานมหัศจรรย์ล้านนาเมืองกระดาษสาบ้านต้นเปาครั้งที่ 38 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในครั้งนี้จะเป็นการเพิ่ม แรงจูงใจนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ เข้ามาท่องเที่ยวสัมผัสกับวิถีชีวิต ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น อีกทั้งสร้างงานสร้างรายได้สู่ชุมชนโดย
สำหรับงานเทศกาลร่มบ่อสร้างนะคะและหัตถกรรม สันกำแพงจะทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติได้มาชมเรียนรู้การทำอาชีพหัตถกรรมการทำร่มทำพัดและการแกะสลักของประชาชนในบ้านบ่อสร้างซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีการทำร่มและงานหัตถกรรมเป็นบ้านต้นแบบนะคะหรือว่าบ้านต้นเป่าซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีการผลิตกระดาษสาด้วยเป็นการนำเสนออัตลักษณ์อันโดดเด่นของชุมชนที่ได้อนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านหัตถกรรมการทำร่มและการทำกระดาษสาและการแกะสลักงานหัตถกรรมอื่นๆด้วยค่ะ
คือเวลาไปเนี่ยนะคะก็ต้องไปแวะที่นี่แล้วก็ ไปซื้อมาเป็นของขวัญของฝากเมื่อช่วงน่าจะ10
ค่ะ
ปีนะพี่เคยไปนะคะที่สันกำแพงเนี่ยแล้วไปดูร่มแล้วก็แบบว่าเอ้ยซื้อกลับมาเป็นของขวัญของฝากแล้วก็ทำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมดูนะคะคนในพื้นที่เนี่ยก็นั่งทำกันมันไม่ใช่ง่ายๆมีข้อมูลที่น่าสนใจเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเมื่อตอนอดีตเนี่ยหมู่บ้านบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงที่เชียงใหม่นะคะก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบชนบทละค่ะชาวบ้านก็จะทำอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ทำสวนทีนี้พอในช่วงที่เขาว่างเว้นจากการทำเกษตรเนี่ยก็จะผลิตร่มออกมาขายไงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นร่มกระดาษสาสีขาวโครงร่มก็ทำจากไม้ไผ่คุณภาพดีแล้วก็เริ่มมีการตกแต่งเห็นไหมลวดลายลงกระดาษสาแบบนี้เนี่ยดูเวลาเราดูเหมือนง่าย
ค่อยๆวาดไปนะคะ
แต่เราพอทำเองเนี่ยเราทำไม่ได้เหมือนเขานี่เป็นงานอาชีพนะคะเป็นฝีมือจริงๆพอลวดลายมันสวยงามเนี่ยพอเวลาคนไปเยือนเชียงใหม่ ก็จะซื้อเป็นของขวัญของฝากนักท่องเที่ยวนะเธอ ถ้าจะไปเชียงใหม่ต้องแวะบ่อสร้างสันกำแพง ไปเลือกซื้อร่มกระดาษสาเป็นของฝากที่ระลึกเสมอนะคะ แล้วเขาก็เล่าว่าต่อมาเนี่ยมีพ่อค้าแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ชื่ออินสวนชัยสาวง เห็นว่าอุ๊ยประชาชนในหมู่บ้านบ่อสร้างเนี่ยฝีมือดีนะทำร่มออกมาขายแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าอ่ะมีเอกลักษณ์ของร่มบ่อสร้างสันกำแพงที่โดดเด่นก็สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนเป็นกอบเป็นกำก็เลยชักชวนชาวบ้าน แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นในยุคนั้นเนี่ยริเริ่มจัดงานขึ้นเป็นครั้งแรก ครั้งแรกเนี่ยนะคะคนมาเต็มมาเที่ยวงานกันอย่างล้นหลามกิจกรรมมากมาย เยอะแยะการละเล่นพื้นบ้านก็มีกลายเป็นว่ามันเป็นมนต์ขลังของร่มบ่อสร้างแบบไม่เคยจางหายเลยนะคะ แล้วก็มีการจัดกันมาอย่างต่อเนื่อง เทศกาลร่มบ่อสร้างเนี่ยก็จะมีการจัดขึ้นประมาณเดือนมกราคมของทุกปีแบบนี้นะคะแน่นอนนะคะ นี่คือพลังของซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็เราเห็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของท้องถิ่นด้วย แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจ ที่มันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ทีนี้พอเศรษฐกิจการท่องเที่ยวฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยการจัดงานร่มบ่อสร้างก็ได้จัดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเห็นไหม นี่นะคะเรียกว่าเป็นทุนทางวัฒนธรรม แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ขึ้นชื่อของอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่ด้วยค่ะ
งานมีขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมา มีวันนี้แล้วก็มีพรุ่งนี้อีกวันไปกันได้นะคะ
ใช่
ที่หมู่บ้านบ่อสร้างและหมู่บ้านต้นเป่าค่ะ
ค่ะ
ไปซื้อเป็นของฝากกันได้ค่ะ
ใช่สวยสดงดงามนะคะ เห็นแล้วก็อยากจะได้ นะคะอยากจะได้สักคันสองคัน
<laughs> เดี๋ยวส่งมาให้ เดี๋ยวให้คุณธราวุฒิเอามาให้
<laughs> นะสวยงามนะคะทั้งหมดนี้คือข่าวภาคเที่ยงของเรานะคะ วันนี้เราสองคนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ